รากโสม อันนี้แค่ครึ่งขีดก็คือ50กรัม ราคาก็250บาทแล้ว แพงมาก แต่ ป่วยครั้งนี้ก็ต้อง บำรุง เพราะว่าไม่อยากให้ป่วยอีก มันทรมานมาก ก็ หลักๆก็คือ โรค ร้อนในแล้วก็ท้องอืด ดังนั้นเราก็พยายามรักษาเนื้อรักษาตัวเอาไว้ อันนี้แค่ราก ซื้อแล้วก็นึกถึงเมื่อสมัยเด็กๆ คุณแม่ก็ ซื้อรากโสมเนี่ย แช่น้ำใส่ในตุ่มเลยแล้วก็รับประทาน ไม่ใช่รากโสมนะ เป็น เนื้อโสมเลยอะ่ะ แต่อันนี้ มันตอนนี้มันแพงแล้วใช่ไหม เราก็เอาซื้อแค่รากก่อน กะว่าจะใส่ ไปแล้วก็เติมน้ำร้อนรับประทาน โสมนี่เพราะเคยรับประทานมาก่อน มันก็มีความหวานหวานธรรมชาติของโสม หลักๆก็คือ โสมเนี่ยก็คือให้พลัง แต่มันก็ มี มันก็จะรับประทานมากๆก็ไม่ดี ก็เรียกว่า ค่อยๆรับประทาน แต่มีคนบอกว่าถ้ารับประทานโสมมากๆ เส้นมันจะตึง อันนี้เพียงแต่คนเขาบอกก็ไม่เคยพิสูจน์ เรา ทุกอย่าง ไปเชื่อใครเขาทั้งหมดไม่ได้ เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตนเอง อันนี้น่าจะ เรียกว่า ก็ทานได้ เป็นปีแหละ ค่อยๆใส่ ไม่กี่รากอยู่ ในวันวันหนึ่ง ก็ทานสลับกับน้ำอย่างอื่นไม่ได้ทานทุกวัน นี้ รากโสมมองแล้วไม่น่าจะได้ราคาเลยเนี่ย กลับได้ราคาเพราะว่า มันเป็น สิ่งที่ ปลูกยาก ต้องปลูกที่อากาศเย็นจัดๆ ต้นตำรับที่โด่งดัง ก็คือประเทศเกาหลี เป็น พูดถึงคำว่าโสมก็ ทราบเลยว่า เกาหลี แดนโสมก็ทราบแล้วว่าอ๋อ มาจากเกาหลี แต่จริงๆแล้วประเทศจีนก็ปลูก ได้เพราะอากาศเย็น แต่โสมนี่มันมีชื่อเสียงโด่งดัง จากเกาหลีก่อน